ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນນະ ວັນນີ້ກຳລັງຊິພາສາວອ້ນ
ສະບາຍດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີຈ້າ.
ໄປຊື້ສັງກະສີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຜັດພີ່ນ້ອງ.
ໃນສາງ ຜ່ອນແອໄດ້ໄໝ ໜາວນະ ຜ່ອນແອນະ. ລົດແອ
ກະເຊົາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລົດແອທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ເຢັນລະບາດນີ້.
ກຳລັງອອກໄປ ຝົນຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກ.
ໂອ້ ລຸ້ນເກົ່າເນາະ ລຸ້ນນີ້ເນາະ.
ໂອເຄ ໄປຖາມເບິ່ງແຕ່ລະຮ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຽບລາຄາກັນກ່ອນ.
ໄປຫາເບິ່ງລາຄາຢູ່
ແຕ່ລະໂຮງງານ ມັນມີສາມໂຮງງານ. ໄປກັບຕະຫຼາດເຊໂນພີ່ນ້ອງ ຂີ່ລົດເຊໂນ.
ດິນລາວກໍບໍ່ໄດ້ກວ້າງ.
ຝົນກໍຕົກຄັກກວ່າເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃສ່ ເອົາແວ່ນຢູ່ຂ້າງໃນ ເອົາໄດ້ບໍ່ໄດ້? ເອີ ພະຍາຍາມເຜື່ອເຮົາສູ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍ
ລອງຖາມໂຮງງານນີ້ກ່ອນ ນີ້ໂຮງງານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂຮງງານແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ດຽວເຮົາໄປ
ໄດ້ສີ
ຖາມເບິ່ງລາຄາກ່ອນ.
ເອີ ແຕ່ເບິ່ງສີເບິ່ງສີ
ງາມ ເອົາໄດ້ ສີໃດຈະມັກ? ເອີ ມີຫຼາຍສີ. ຕົວໃດ? ສີໃດຈະມັກ? ສີນັ້ນ ສີນັ້ນພຸ້ນບໍ່? ພຸ້ນບໍ່? ຖາມເບິ່ງແມັດເທົ່າໃດນະ? ຖາມ ເຮີ້ຍ ຫົວໜ້າ <laughs> ຈະເນັ້ນແຕ່ຫາຊິຫາ
ຊອຍແຫ້ງແລ້ວກໍຫຼາຍຄົນຍໍລົງຊອຍນີ້ ຫາກຍັງບໍ່ໄດ້ກໍຊິອາໄສຕົວນີ້ຍໍ.
ລາຄາແມັດເທົ່າໃດ? ຖາມເບິ່ງກ່ອນ ແມັດເທົ່າໃດ ແມັດເທົ່າໃດ? ເຊັກລາຄາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ນີ້ລາຄາຢູ່ພີ້ 110 ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິເລາະໄປອີກຮ້ານໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລາະໄປອີກຮ້ານໜຶ່ງ. ເຊັກລາຄາເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ແມັດເທົ່າໃດ?
ແມັດລະ 110 ບາດ.
ແມັດລະ 110 ບາດ ຮ້ານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ
ມັນບໍ່ກວ້າງເນາະ.
ໄປອີກຮ້ານໜຶ່ງ.
ມັນບໍ່ກວ້າງ ມັນ 70.
ເອົາ ໄປອີກຮ້ານໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ານແຖວໃນເມືອງພຸ້ນນະ. ມາຮອດອີກຮ້ານໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖາມລາຄາເບິ່ງກ່ອນ.
ຖາມອີກຮ້ານໜຶ່ງກ່ອນ.
ต้องเสียราคาเด้ ราคาบ่ได้ สุกสั่นเนาะ
120 บาท เออ 100 บาท แม็ดละ 100 บาท
เบิ่งความกว้างมันได้ เป็ด เป็ด เบิ่งความกว้าง ความกว้างของมันน่ะ ไล่บ่ล่ะ
บ่ได้แล้ว
ฮะ
บ่ได้แล้ว
ตามที่เฮาไล่
มันเกินแล้วก็ตัวนี้ เอาเพิ่มแล้ว
ฮะ
เอาเพิ่ม
โอ้ ความกว้าง
เออ แม่น
สีเดียวกันกับตัวจะเห็นก่อน เพราะว่าตัวนั้นเฮาเอาสีออก แต่ตัวนี้เอาสีเข้า บัดเข้าเครื่องมันก็แข็ง ตัวนี้เบอร์หนา ถามว่าเฮายังบ่ทันได้เหยียบร่องมันก็อ่อน ไปเฮา
เข้าเครื่องมันแข็งจริงบ่
แม่น เพราะมันเป็นร่องเด้ ตอนนี้มันยังบ่ได้เป็นร่อง มันอ่อน มันเข้าเครื่อง ยาวจักแม็ด เดี๋ยวไล่ราคาให้ฟัง
มันต้อง
มี 8 เมตร 50 กับ 5 เมตร 4 เมตร
ต้องได้สั่งเพิ่มเด้
ตัวนี้บ่ ตกลงบ่ เออ
ได้ไล่เบิ่งก็ได้ว่า 5 เมตรตัวนี้เลยสิเป็นเงินเท่าไหร่ และตัวนั้นสิเป็นเงินเท่าไหร่
เอาคักแน่เด้ เพราะว่าคันตามเฮาไล่เกิน 10 เกินตรงตัวนี้มันบ่ถึง 10 เมตร 10 แผ่นอยู่ แต่บ่ถึง 10 เมตร ต้องได้สั่งเพิ่มอีก
เออ เออ
สั่งเผื่ออีก
เอาอะไรเป็น 12
ไล่ 12 คันตัวหั้นน่ะมันเฮาไล่เป็น มันเป็นเมตรปลาย เฮาเหยียบ หลังจากเฮานี่แหละมัน มักสีใดล่ะ
ใจ
มักสีใด
สีนั่นแหละ
โอเค
สีนี่แหละ
เออ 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 สีทะเล ห้องมันว่าสีทะเล น้ำตาล
เอาสีหมากมังคุด
หมากมังคุด ได้แล้วเนาะ
อ๋อ โอเคไปไล่เงินโอน ไปเบิ่ง
ไป ไปไล่เงิน
ไล่เงิน
13 แผ่นก็ได้ที่ยังใส่ขอบขา
นั่งก็นั่ง
เออ ต้องใส่ขอบคางนะเราบอกขอบคาง
ขอบข้างขอบสังกะสีแต่ว่า
เลือกใส่ขอบขางหรือใส่ปลาลม
อันใส่ขางมันนะ
ข้าง
ขอบคางเลย เป็นเดียวอันเดียวกันเลย
เจ้าใส่ไม่ได้ว่าใส่เฮือแหละแบบมีปลาลม
ตอนแรกเฮือนแบบ
เพื่อนส่งโมเดิร์นนะ หลังคาโมเดิร์น
โมเดิร์นนั่นแหละบางคนเขาก็ใส่ไม้เซล่านะไม้เซล่าใส่
แล้วแต่ใจ แต่มันบริกวบเนาะมันบริกวบทางสีได้ มันอยู่พื้นทางสี
มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะที่ว่าตัวนี้เป็นแผ่นมุ้งที่สุดเนาะแล้วไม้เซล่ามันก็สี มุ้งแบบนี้
เออ ใต้เออมันจะทางสีนะ
ขาขอบขามันจะ
นี่บอกให้จะได้จะไม่บอก
นะเรียกมันเซล่า
นี่จะเบิ่งแบบนึง
8 เมตร 50 13 แผ่น110 เมตรกับ 50 เซน มุ้งตะลังใหญ่แบบนี้เลยเนาะบ่มีต่อข้างหน้าบ่มีเนาะ
บ่มี ถ้าทั้งนากัน 5 เมตร
ข้างหน้า 5 เมตร
เออ
5 เมตรก็กว้างคือกัน
คือกัน
10 เมตร
10 เมตรคือกัน
ครับเฮือนครัวกัน เฮือนครัวสิคือกัน 4 เมตรเฮือนครัวน่ะ
เฮือนครัว 4 เมตรถ้วน
เออ
กว้างก็ 10 เมตรคือกัน
10 เมตรคือกัน
13 คือกัน 5 คูณ 13 เท่า 65 4 คูณ 13 เท่า 52 รวมหลังใหญ่ 110 เมตรกับ 50 เซนก็ข้างหน้าเลย 5 เมตร 13 แผ่นตกอยู่ 65 เมตรแต่เฮือนครัวเลย 4 เมตร 13 แผ่นตกอยู่ 52 เมตร รวมเลย 110 เมตรกับ 50 บวก 65 บวก 52 227 เมตร กับ 50 เซนคูณเมตรละ 100 บาท 22,750 บาท กระเพาะสังกะสีโครงไม้หรือโครงเหล็ก
เลย
โครงเหล็ก
มีได้หน่อย
ยังเนาะ
เหล็ก
บ่แพง
เขาก็ได้ซื้อเออแม่นแหละเขาก็ได้ซื้อมาต่างหากเดี๋ยวเอาอันเอาไปนี่10 ถุงค่ะมันเรือมาเปลี่ยนเอาเงินคืนก็ได้ หรือว่าเจ้าไหลประมาณจะถุง ก็สิประมาณอยู่สำนี่แหละเพราะว่าหลาย
ถุงบ่
ถ้ามันเรือก็มาเปลี่ยนเอาเงินคืนราคาเก่าถามบุจิโบแกะนะ หรือว่าอยากเอาเมื่อพอประมาณเลยบ่พอมาซื้อใหม่บอก
พอประมาณดีกว่า
พอประมาณเนาะเอาหกถุง ເບິດ ເບິດເທົ່ານີ້ ໄອ້ສະເພາະໂຕແມັດລະ 100 ບາດ ດຽວຊິໄລ່ໃຫ້ຟັງອີກຄັ້ງໜຶ່ງ.
ໂອ້ ມັນມີ ໄມ້ເຊລາ.
ແມ່ນ.
ໄມ້ເຊລາ.
ເຊລາຄືກັນ.
ນີ້ອັນດຽວກັນນີ້ແຫຼະນີ້
ສີນັ້ນກໍ
ນີ້ເລືອກເລີຍນີ້.
ມາເລືອກ ເອົາສີດຽວກັນບໍ່?
ສີອ່ອນເອີຍ.
ຖາມຊ່າງກ່ອນ ມີອັນສີເລີຍ.
ມັນຈັ່ງບໍ່ໄດ້ທາສີ.
ເນາະ ອັນນີ້ປານລົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ໄມ້ປານລົ້ມ.
ເອີ.
ໄມ້ປານລົ້ມ.
ໂອ້ ນີ້ຄິດວ່າເປັນບໍ່ມີ.
ມີ ນີ້ ມີ ເອີ ມີຄົບສີ.
ກາເຊລາແລ້ວ. ອັນນີ້ມັນເປັນຟາເຊລາ.
ເອີ ຕົວນີ້ລຽບ ເອີ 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 ເຫັນໄໝ?
ບໍ່ ພວກໜ້າເລື່ອງຖົງມັນແຕກນະ ພວກໜ້າ.
ເອີ.
ເພາະວ່າມັນມີສາມຕອນເດ້. ເອີ ເອົາ ສັງກະສີນີ້ ຫຼັງທາງໜ້ານີ້ ຕົວນີ້ຫາ ຕົວລະຕີເປັນເງິນກີບ ຖືກຢູ່ 10,136,000 ກີບ.
10,100,000
ແມ່ນ.
36,000 ກີບພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ເຮົາລວມ
ເປັນເງິນໄທ
ລົງບິນ ຫຼືວ່າແນວໃດບໍ່ຖືກ ແລ້ວກໍໄລ່ກັນຕາມບິນອີກ. ອັນນີ້ເຮົາ
10 ລ້ານເທົ່າໃດຫະ?
10,136,000.
10,136,000.
ແມ່ນ.
ເປັນເງິນບາດເທົ່າໃດນະ?
ຄັນເງິນບາດແລ້ວແມ່ນ 29,800 ກັບ 600,000 ກີບ ແມ່ນຄ່າເຫຼັກ.
29,800 ພີ່ນ້ອງ.
ຕາຍໂຕເດ້.
ພໍດີ 30,000 ປາຍ.
ເຫື່ອແຕກບໍ່ນີ້?
32,000.
ເຫື່ອແຕກບໍ່ນີ້?
ໂອ້ຍ ແຕກຫຼາຍໆໂຕ.
ມັນຕ້ອງ 32,000 ເນາະ ເງິນລວມໝົດນະ.
32,000 ບໍ່?
ອັນນີ້ 29,000 ແລ້ວ ຕື່ມອີກ 2,000 ເນາະ.
ແມ່ນ 31.
ເອີ 31.
ເລດເງິນ
ຂ້ອຍຊິຕື່ມເງິນບາດແລ້ວ.
ເອີ
ກໍໄດ້ 800 ລົບ 4,000 ເນາະ ເງິນບາດ ຄັນສົມມຸດວ່າໃຫ້ ເຫຼືອຢູ່ 25,800 29,800 32 ລົບ 4,000
ໄລ່ໃຫ້ເຕັມຊະ.
ລົບ 4,000 ເຫຼືອຢູ່ 25,800 25,800 ຄູນເງິນກີບ 8,256,000 ກັບ 4,000 ບາດ.
4,000 4,000 ໂອ້ນ
4,000.
ໂອ້ຍເນາະ ນັບເຫຼືອກັບມາພີ້.
ເຫຼືອໃຫ້ 3,000 ກໍໄດ້ ເອົາ 4,000 ນີ້ເງິນເຈົ້າຍັງເຫຼືອ.
ເອີ 4,000 ເອີ ເປັນນັບຈວດໆ 4,000 ນັບຈວດ.
ນັບເປັນໝື່ນເດ້.
ເຈົ້ານັບອີກນະ.
ເອີ
ເງິນບາດ 4,000 ກັບ 9 ລ້ານເນາະ. ແມ່ນ.
ບໍ່ ແຖມເສື້ອຊິມາໃຫ້ເຈົ້າຂອງເງິນເພິ່ນເຊັດເຫື່ອນະ. ເອົາເສື້ອແຖມມາເຊັດເຫື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍັງ 1,100,000.
ตอนนี้ก็ได้จ่ายเงินไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่งจะของ
เดี๋ยวเรา
ยังบ่พอเลยพี่น้องเอ้ยได้จกเพิ่มอีก
ก็ยังอยู่ในนี้
เพิ่มสิเอาอันให้เพิ่นใส่อันกันความร้อนพี่น้อง มองแซกโค้งข้างหน้าเด้พี่น้องสิใส่ให้เพิ่นใส่กันความร้อนนี่ให้ติดกันความร้อน เหยียบกันความร้อนใส่น้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่มอีกประมาณ 3,900 พี่น้องเอ้ย พอดีเป็น 30,000 30,000 ปลาย ค่าช่างบ่ได้ว่าหรอกค่าช่างนะบ่ได้ซีเรียสเรื่องค่าช่าง
เงินเดือนออกวันที่20เนาะ
22
22
จะใช้เป็นเงินบาทเนาะ
บาทได้
รวมเป็นเงินบาททั้งหมดพี่น้องมีประมาณ 34,000 34,000 พี่น้องถึงเป็นเงินบาท
3,900
30,000 ปลาย
อ่ะลองทวนเบิ่ง
8 เมตร 50 13 แผ่น 5 เมตร 13 แผ่น 4 เมตร 13 แผ่น ตัว 5 เมตรนี่เพิ่มเป็นติดกันฮ้อนนี่ เฮามาเขียนราคาให้อยู่ลุ่มเด้อ ว่าเพิ่มกันฮ้อน 65 เมตร เฉพาะในตัว 5 เมตร 13 แผ่น เป็นเงิน 3,900 ตัวนี้แม่นเพิ่ม มีไม้เสลา 37 แผ่น น็อตเหล็ก 6 โถง เหล็ก 10 เส้น น็อตยิงตัวนี้สองกล่อง เบิด ทอนให้เจ้า ก่อนสิลืมเด้
เหื่อย่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมและติดตามทางช่องสวรรค์แม่น้อยเด้อจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
โอเค